อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ครับวันนี้ด้วยความรักและ ความผูกพัน ของพี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีรวมทั้งส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง ได้ทำงานร่วมกันกับ ท่านสส และท่านนายก ก็ได้รับความดูแลเอื้อเฟื้อ ด้วยดีตลอดมา จนท่านสสชฎาเองนั้นถือว่าเป็นสสขวัญใจคนอุทัยธานีช่วยตบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งครับ ครับวันนี้ทุกคนก็ตั้งใจที่จะมาขอพรท่านสสนะครับแล้วก็ยังสร้างความรักและผูกพันกันตลอดไปนะครับในวันนี้ผมในนามตัวแทนของจังหวัดอุทัยธานีก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับที่ท่านสสชฎาและครอบครัวและ เครือญาตินะครับรักและเคารพและบูชาจงมาคุ้มครองปกปักรักษานะครับให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญครับ คิดทำสิ่งใดครับก็ขอให้มีความสุขมีความเจริญสร้างความ เจริญให้กับจังหวัดอุทัยธานีสืบต่อไปและโดยเฉพาะนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับเป็นที่พึ่งของคนอุทัยธานีตลอดไปครับสวัสดีครับ
ท่านปลัดจังหวัดท่านนายอำเภอนะครับแล้วพี่น้องท้องถิ่นท้องที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับและท่านนายกเทศบาลต่างๆพี่น้องประชาชนครับก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ว่านับว่าเป็นสิริมงคลกับผมอย่างยิ่งนะท่านให้เกียรติ กับผมนะครับก็ถือว่าเป็นในฐานะที่ก็เหมือนเด็กนะครับผมแต่ก็ต้องได้รับความเมตตาจากท่านผู้ว่านะครับต้องกราบขอบคุณอย่างสูงที่วันนี้ท่านให้เกียรติกับ พวกเรานะครับเราสามคนก็ถือว่าชีวิตนี้ก็เกิดมาเพื่อเมืองไทยอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ยินดีที่จะร่วมกันทำงานแล้วก็ในวัน ท้ายวันขึ้นปีใหม่ไทยเราก็รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุกันมาแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ได้พรจากท่านผู้ว่าผมก็ถือว่าก็ขอนำพรจากท่านผู้ว่านำแจกสู่ทุกท่านนะครับทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับและคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับและขอให้โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะครับผมครับกราบขอบคุณมาก